สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ โดยตัวโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆนะครับ ดังนี้ อันแรกเป็นข้อมูลของหน่วยงานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดการจัดซื้อ ข้อมูลผู้ขายนะครับ ข้อมูลของส่วนผู้ตรวจรับพัสดุ แล้วก็รายการสั่งซื้อนะครับ โปรแกรมของเรานะครับสามารถจัดซื้อจัดจ้างในครั้งเดียวเนี่ยสามารถทำได้ถึง 50 รายการเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของวันเดือนปีต่างๆนะครับ ที่เราลงในเอกสารนะครับ แล้วก็เลขที่เอกสาร ข้อมูลเกี่ยวกับสัญญานะครับ สัญญาจ้าง สัญญาซื้อขาย แล้วก็อันที่เหลือก็จะเป็นใบเบิกพัสดุกับใบสำคัญรับเงินนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลส่วนแรกกันเลยนะครับ ข้อมูลของหน่วยงานนะครับ เราสามารถเลือกนะครับได้ว่าเราอยากให้หน่วยงานของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานใดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ต่อมาก็คือชื่อโรงเรียนนะครับ เรากรอกชื่อโรงเรียนของเราที่อยู่ จากนั้นก็จะเป็นข้อมูลของหัวหน้าหน่วยงานนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนก็คือชื่อผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็ตามด้วยตำแหน่งของท่านนะครับ ว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นชื่อรองหัวหน้าของหน่วยงาน หรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนก็คือรองผู้อำนวยการนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นชื่อของเจ้าหน้าที่การเงินนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชื่อหัวหน้าพัสดุนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นชื่อของเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของรายละเอียดการจัดซื้อนะครับ โปรแกรมของเราสามารถแสดงผลการจัดซื้อได้ตั้งแต่ 1 รายการไปจนถึง 50 รายการ โดยให้เราคลิกเลือกตรงปุ่มนะครับ ถ้าเราต้องการจะดูว่าโปรแกรมของเราแสดงผลกี่รายการให้เรามาดูที่เอกสารแนบท้ายนะครับ ตอนนี้โปรแกรมของเราแสดงผล 50 รายการนะครับ ถ้าเราต้องการจะลดให้เหลือ 5 รายการเราก็มากดที่เลข 5 นะครับ แล้วเราก็ไปดูเอกสารแนบท้ายก็จะเหลือ 5 รายการนะครับ หรือใบเสนอราคานะครับ ใบแนบใบสั่งซื้อนะครับ หรือว่าใบเบิกพัสดุก็จะเหลือ 5 รายการนะครับ นะครับ ต่อมาก็คือเราเลือกได้นะครับว่าการ ทำครั้งนี้เป็นการซื้อหรือการจ้างนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ เอกสารส่วนอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติจากใบสั่งซื้อเป็นใบสั่งจ้างนะครับ ต่อมาก็คือหน่วยในการจัดซื้อครั้งเนี้ย เราเลือกเป็นรายการเป็นงานหรือว่าเป็นชุดนะครับ คุณครูสามารถกรอกได้ตามที่คุณครูต้องการนะครับ แล้วก็หน่วยในใบสั่งซื้อนะครับ หน่วยในใบสั่งซื้อก็จะเป็น ใบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะคือหน่วยของมันนะครับ รายการ ต่อมาก็คือปีงบประมาณนะครับ เราสามารถ กรอกข้อมูลนะครับ สิ่งที่เราจะซื้อหรือว่าจ้างนะครับ เราซื้ออะไรเพื่อ อะไรนะครับ เป็นของฝ่ายหรือว่ากลุ่มงานไหนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลของผู้ขายนะครับ ผู้ขายนี้เป็นหจก.เป็นบริษัทหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เราก็จะสามารถเลือก ชื่อบริษัทหรือว่าชื่อผู้รับจ้างนะครับ ชื่อผู้เสนอราคาหรือผู้ขายเลขข้อมูลส่วนตัวต่างๆของบุคคลเหล่านั้นนะครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนตรงนี้เราสามารถล้างข้อมูลได้เลยนะครับ กดตรงนี้ทีเดียวก็ข้อมูลก็จะ รีเซ็ตให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น ข้อมูลผู้ตรวจรับพัสดุนะครับ ถ้าเราเลือก1คนเนี่ย ตำแหน่งเขาจะกลายเป็นผู้ตรวจรับพัสดุนะครับ ดังคำสั่งนะครับ หรือว่า ใบขอซื้อขอจ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น1คนนะครับตำแหน่งผู้ตรวจรับพัสดุ แต่ถ้าเรากด2หรือ3คนเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็จะประกอบไปด้วยประธานแล้วก็กรรมการนะครับ ตามคำสั่งนี้นะครับก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ รวมไปถึงใบตรวจรับนะครับ ก็จะมี กรรมการแล้วก็ประธานขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนของรายการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถกรอกข้อมูลได้ว่าเราซื้ออะไรนะครับจำนวนเท่าไหร่ มีหน่วยเป็นอะไรนะครับ ราคา ต่อหน่วยนะครับ แล้วก็สตางค์ถ้ามีนะครับ โปรแกรมก็จะ สรุปผลให้เราตรงนี้นะครับ ให้เราดูง่ายๆ หรือว่าจะมาสรุปผลข้างล่างอีกทีนึงนะครับ ข้อมูลส่วนต่อมาก็คือข้อมูลวันที่นะครับ วันที่เนี่ยเราก็ลงตาม ที่เราทำนะครับ หรือว่า ตามความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียนนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่คุณครูนะครับ คุณครูพัสดุ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ก็ไปถามผอ.นะครับ ผอ.น่าจะตอบได้ ถ้าเป็นคุณครูพัสดุใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็คือที่เอกสารนะครับ ที่เอกสารของเราเนี่ย เราขอซื้อขอจ้างเลขที่เท่าไหร่นะครับ คำสั่งเลขที่คำสั่งในการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเป็นคำสั่งที่เท่าไหร่นะครับ ตรงเลขที่ขอซื้อขอจ้างเนี่ย มันไม่มีพศให้เพราะว่าผมเนี่ยลิงก์ไปที่ ปีงบประมาณอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือคำสั่งนะครับคำสั่งอันนี้ก็จะระบุให้นะครับเผื่อไม่ตรงกับปีงบประมาณนะครับ เลขที่ เอกสารอื่นๆนะครับคุณครูก็สามารถกรอกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ ปีพศนะครับ เรามาดูที่ข้อมูลสัญญา สัญญานี้มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เราตั้งกำหนดเวลากี่วันในการ ให้ผู้รับจ้างทำงานนะครับ แล้วก็มีการรับประกันกี่หน่วยนะครับ หน่วยก็จะมีให้เลือกเป็นวันเดือนปีนะครับ เช่น 1 ปีนะครับ เราก็ เลือก 1 ปีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ลบทิ้งก็ได้นะครับ เราก็เลือกแตกไปนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าค่าปรับรายวันเนี่ยคิดยังไงนะครับ เป็นจำนวนหน่วยบาทต่อวันนะครับ แล้วก็ค่าปรับทั้งหมดเราก็สามารถกรอกตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของใบเบิกพัสดุนะครับ ใบเบิกพัสดุเนี่ยเป็นส่วนที่ กรอกข้อมูลเกี่ยวกับผู้เบิกพัสดุนะครับ ตรงนี้เป็นผู้เบิกแทนถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็ใบสำคัญรับเงินนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ชื่อของผู้รับเงินนะครับ แล้วก็ที่อยู่หมายเหตุนะครับ ถ้ามี ในกรณีที่ หัวหน้าสถานศึกษาของเราเนี่ยมีคำนำหน้าเป็นว่าที่ร้อยตรีเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับว่าเป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับ ระบบก็จะเปลี่ยนให้ว่า ตรงนี้เป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับ แล้วเวลาที่คุณครูกรอกชื่อผู้อำนวยการก็ไม่ต้องกรอกคำว่านาย นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงเอกสารส่วนอื่นๆนะครับ เอกสารก็จะประกอบไปด้วยรายงานขอซื้อ ใบแนบใบขอซื้อนะครับ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหรือว่าคำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจรับพัสดุนะครับ ใบเสนอราคานะครับ แล้วก็ ประกาศผู้ชนะนะครับ ใบรายงานผลพิจารณาและขออนุมัติสั่งซื้อ อันนี้คือใบสั่งซื้อนะครับ ถ้าเราไปกรอกว่า เราจะจ้างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใบสั่งจ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นใบสั่งจ้าง แล้วก็ใบสั่งจ้างเลขที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผู้รับจ้างนะครับ ตรงนี้ผู้รับจ้างนะครับ แล้วก็ใบแนบใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบส่งมอบงาน ถ้าเราเปลี่ยนเป็นซื้อ ใบส่งมอบก็จะเป็นใบส่งของนะครับ แล้วก็ใบส่งของก็จะขึ้นเล่มที่หรือเลขที่ถ้ามีนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลของ ใบตรวจรับพัสดุนะครับ นี่ก็จะประกอบไปด้วย ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ขออนุมัติจ่ายเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานผลตรวจรับ แล้วก็อนุมัติเบิกจ่ายเงินนะครับ ใบเบิกพัสดุนะครับ ใบสำคัญรับเงิน แล้วก็ใบติดใบเสร็จนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของคำแนะนำการใช้งานนะครับ คำแนะนำการใช้งานโปรแกรมนี้จะทำงานสมบูรณ์นะครับ ถ้าคุณครูติดตั้งแบบอักษร ไทยสารบรรณ IT9 นะครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งเนี่ยมันก็จะแสดงผลแบบล้นแบบตัวแปลกๆนะครับ ถ้าคุณครูเครื่องไหนไม่มีนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นะครับ ถ้าลิงก์เสียคุณครูก็ไปโหลดใน Google ได้เลยนะครับ แต่ถ้ายัง ล้นอยู่นะครับ ติดตั้งแบบอักษรไทยสารบรรณ T9 แล้วยังล้นเนี่ยนะครับ ให้คุณครูไปที่ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็ เลือกพิมพ์ แล้วก็กำหนด มาตราส่วนนะครับ ให้เราเลือกพอดีกับหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ มันก็จะปริ้นออกมาให้พอดีกับหนึ่งหน้ากระดาษครับ ในหน้าที่มัน ล้นนะครับ แต่แนะนำให้แก้ปัญหาโดยใช้วิธีที่ 1 ก่อนนะครับ เพราะว่า มันต้องลงฟอนต์ตามที่ กำหนดไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นการเลือกทุกหน้าก็คือกดแล้ว เราก็จะสามารถเลือกทุกหน้า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปทำอะไรต่อ เช่นพิมพ์บันทึกเป็นนะครับ เราสามารถบันทึกเป็น PDF ก็ได้นะครับ เราบันทึกเป็น PDF เราก็สามารถเก็บงานไว้ในรูปแบบไฟล์ PDF นะครับ เมื่อเราบันทึกเป็น PDF เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ขึ้นมา เราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่า ข้อมูลของเราเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับ ถ้าคุณครูท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของเราได้เลยครับ ในราคา 250 บาทเท่านั้นนะครับ โปรแกรมนี้ไม่มีการต่อสัญญารายปี ใช้ฟรีตลอดชีพไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราทำงานเสร็จเนี่ยเราก็สามารถเซฟเป็นชื่อใหม่นะครับ แล้วเราก็มาจ้างในงานต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าคุณครูท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาที่เพจเราได้เลยนะครับ ยินดีตอบเสมอครับผม โอเคครับก็อย่าลืมติดตามเพจคุณครูของเราด้วยนะครับ เพจคุณครูมาแว้วนะครับ เราจะอัปเดตสิ่งดีๆ เพื่อคุณครูอีกเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ